ครับผม สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวไผ่เมืองหนองบัวครับผม หลังจากที่บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงไปเนาะครับ บัดนี้สิมาถ่ายคลิปกินบักม่วงให้เบิ่งครับ ได้บักม่วงมา มาจากตลาด อันนี้กินไปแล้วดอกว่า นี่ครับ เป็นตาแซ่บคัก ก็เลยอยากกิน สมอยาก เพียงละคำเลย พริกก็บ่ได้ใส่หยังหลายเด้อครับ บักพริกก็ใส่ปลาร้า น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาล แล้วก็มีหอมแดงซอยครับ เยิ้มๆ เลย กรอบดีคัก นี่ครับ ช่วงนี้บักม่วงออกหลายครับ บักม่วงน้อยทันได้เข้าเกียนนี่กินแซ่บ มันสิกรอบๆ เราบ่ต้องไปอันนี้มัน แล้วก็มันบ่ค่อยเสียวฟันปานใด แถวบ้านเอิ้นเข็ดแข้ว <laughs> มันจะไม่ค่อยเข็ดแข้วอะฮะทุกคน นี่ครับ ล้างก่อน เดี๋ยวยางมันสินี่ ปั๊บ นี่ เบิ่งครับ กรอบดีเป็นหน่อย ซื้อมา 30 บาทนี่นะครับ แต่ว่ามันน่ะ กิโลหนึ่ง มันหลายกว่านี้ล่ะ แต่ว่าผมกินไปแล้วเมื่อคืนนี่ เมื่อวานไปย่างเลาะตลาดมา เห็นคิดอยากกิน เห็นมันถือพร้อมแล้วครับ นี่ครับ ถูกใจครับ สงสัยเฮ็ดน้ำจิ้มเผ็ดโพด <laughs> นี่ครับ มะม่วงกรอบๆ แซ่บครับ สมคิดอยากอยู่ นี่ครับ บักม่วงมันกรอบดี หน่วยน้อย แช่เย็นนะครับ อันนี้ผมเอาไปแช่เย็นไว้ อันนี้คือสิหน่วยใหญ่แท้วะ นี่ครับ เยิ้มๆ เลยครับ น้ำจิ้มใส่ปลาร้าด้วยครับ ถูกใจครับ นี่ครับ แซ่บครับ คิดตอนสมัยเป็นเด็กน้อย บักม่วงกสบ้านเฮาอะครับ ไปกินอยู่ตัวใต้ต้นเลย หยิบลงมาแล้วกินเลย ต้องล้างเอายางมันออกก่อน ซั้นยางมันสิกัดปาก นี่ แซ่บเป็นตาหน่าย นี่ น้ำจิ้มเยิ้มๆ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ สมอยาก สมอยาก เอา คำส่งท้าย นี่ครับ ที่สุดเลยครับ ถือว่าที่สุดละ นี่ครับ เอาหมากน้อยๆ นี่กันนะ นี่ สุดท้ายอีหลีละ มันกินไปแล้วมันไปเรื่อยเด้ครับ แต่ว่าท้องว่างกินหลายบ่ได้ นี่ครับ ที่สุดครับ เอา นัดอำลา นัดอำลาครับ สดเลย คักบัดนี้ ขอบบุญขอบคุณเด้อครับ ที่เข้ามารับชมช่องน้อยๆ ขอฝากเนื้อฝากตัวนี้เด้อครับผม สุดท้ายนี้ ได้เข้ามาก็ขอให้อยู่ดีมีสุข ขอให้มีโชคมีลาภครับ ขอให้เจริญในหน้าที่การงานครับผม ขอให้ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนครับ บ่าวไผ่เมืองหนองบัว ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ